ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ภาคต่อของการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย ด้วยนาฬิกาชีวิต ส่วนนี้เราจะพาไปสำรวจช่วงเย็นถึงเช้า และวิธีที่เราสามารถใช้ชีวิตให้เข้ากับจังหวะธรรมชาติ หลังจากออกกำลังกาย เริ่มต้นช่วงเย็นที่ยามโย สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เราควรรับประทานอาหารเย็นที่หลีกเลี่ยงรสเค็ม เพื่อช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้น ช่วงยามชี สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นเวลาสำหรับการพักผ่อนและเตรียมตัวเข้านอน การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายในช่วงนี้จะช่วยให้หัวใจได้พัก ต่อมาในยามให้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มปรับสมดุลความร้อน การทำตัวให้อบอุ่นและผ่อนคลาย จะช่วยให้การนอนหลับมีประสิทธิภาพ เข้าสู่ยามจือ ยี่สิบสามนาฬิกาถึงตีหนึ่ง ดื่มน้ำเล็กน้อยก่อนนอน เพื่อช่วยในกระบวนการของถุงน้ำดี และเพื่อการนอนหลับที่ดี ช่วงเวลาสำคัญต่อมาคือยามโฉว ตีหนึ่งถึงตีสาม ตับทำงานอย่างหนักในการสร้างน้ำดี ความสงบในช่วงนี้ช่วยให้ตับทำงานได้ดี สุดท้ายยามอิ่น ตีสามถึงตีห้า เป็นเวลาที่ปอดฟอกเลือด การหลับให้ลึกจะช่วยให้ปอดทำงานได้ดี และการตื่นตีห้าสูดอากาศบริสุทธิ์ เป็นการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่น การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เข้ากับนาฬิกาชีวิต ไม่เพียงแต่เป็นการดูแลร่างกาย แต่ยังช่วยให้เราสามารถอยู่กับธรรมชาติ และมีสุขภาพที่ดีขึ้น อย่าลืมใช้ความรู้นี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณ และสร้างวันที่ดีที่สุดด้วยการดูแลตัวเองอย่างมีสติ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์